ครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการ การฝึกนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าทฤษฎีการฝึกลม ฝึกการใช้อุปกรณ์ในการตัดผมเบื้องต้น ซึ่งก่อนที่เราจะลงปฏิบัติกับหัวจริงนะครับเราก็จะต้อง อทำการฝึกฝนท่าทางต่างๆนะครับให้สอดคล้องกันนะครับเพื่อที่เวลาที่เราปฏิบัติงานจริงในการตัดผมจะทำได้ง่าย ท่าทางได้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์และวิธีการนะครับ ก็เริ่มกันเลย นะครับในการตัดผมเบื้องต้นนะครับทรงแรกที่เราจะ ฝึกตัดหรือเรียนรู้กันก็คือทรงนักเรียนนะครับซึ่งก็จะเริ่มด้วยท่าการจับปัตเตอร์เลียนแบบคว่ำมือ ในการไถด้านล่างนะครับไถในแนวตั้งเก้าสิบองศานะครับ ซึ่งวิธีการไถนะครับเราจะ ใช้หน้าฟันปัตเตอร์เลียนแนบกับ ศีรษะของหุ่นตุ๊กตาหรือศีรษะของลูกค้าจริงๆนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับด้านบน ถ้าจับหวีเราก็เรียนรู้กันไปใน อี พี ที่แล้วแล้วนะครับ ด้านบน เราก็ต้องจับหวีไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้นิ้วมือแตะ ศีรษะ ของลูกค้าไว้นะครับเพื่อ เขาเรียกว่าป้องกันการหันซ้ายหันขวาหรือ เราจะได้รู้ตัวนะครับเพื่อจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เราจะไถในแนวเก้าสิบองศา นะครับไถเป็นแนวตั้งขึ้นตามลูกศรที่ชี้นะครับ ไถตามเส้นเลยนะครับซึ่งเส้นที่เราจะมาร์ก ทำเครื่องหมายไว้ก็คือขอบใบหูบนนะครับตามเส้นรอบนี้นะนะครับ ไถ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมีคำพูดที่ว่าไถเก่าครึ่งใหม่ครึ่ง เก่าครึ่งใหม่ครึ่ง ขึ้นสุดลงสุดนะครับเราก็จะอธิบายความหมายกันว่าเก่าครึ่งใหม่ครึ่งก็คือ ไถทับ รอยปัตเตอร์เลียน รอยแรกนะครับนะพอไถปุ๊บนะครับ ปัตเตอร์เลียนฟันปัตเตอร์เลียนกว้างประมาณสองนิ้ว เราก็จะไปไถทับรอยเก่าเราหนึ่งนิ้วนะครับ สรุปก็คือ อ่าไถของเก่าหนึ่งนิ้ว และไถของใหม่อีกหนึ่งนิ้วทับกันไปเรื่อยๆนะครับก็เลยเรียกว่าเก่าครึ่งใหม่ครึ่ง จะทำให้อ่าในแต่ละครั้งที่เราไถ เส้นผมจะถูกตัด ถึงสองครั้งสองรอบด้วยกันนะครับ คำต่อไปครับขึ้นสุดลงสุดนะครับ ฝึกการไถโดยไถจากล่างนะครับขึ้นมา ถึงเส้นขอบนะครับขึ้นมาจนสุดแล้วก็ลงไปให้สุด นะครับเพื่อขอบทรงที่สม่ำเสมอ ตัดตรงไหนยืนตรงนั้นนะครับหมายความว่าเราจะต้องเคลื่อนย้ายร่างกายเรา ไปเรื่อยๆตามจุดที่เราไถนะครับนี่คือเบื้องต้นของ การไถนะครับ โดยรอบ นะ สเต็ปต่อไป นะครับ เราก็ จะไถนะครับจากขอบใบหูบนนะครับ ขึ้นไปตามส่วนโค้งของศีรษะ ซึ่ง จุดตรงนี้นะครับเราจะสมมุติว่าเป็นขวัญ สมมุติว่าเป็นขวัญนะครับก็ไถต่อกันไปเลยครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับเก่าครึ่งใหม่ครึ่งนะครับ ด้านบนเราก็จับหวีไว้ด้วยแล้วก็แตะๆไว้ด้วยนะครับ ไถวนไปเรื่อยๆครับเก่าครึ่งใหม่ครึ่ง การไถสองรอบนะลักษณะเก่าครึ่งใหม่ครึ่งนะครับ จะทำให้ ผลงานที่ได้นะครับมีความขาวเกรียน ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการไถด้านล่าง นะครับเสร็จสิ้นขั้นตอนไถด้านล่างแล้ว เราก็จะไถอ้อมทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับไถโดยละเอียด ด้านซ้ายและด้านขวาขั้นตอนนี้เรียกว่าการไถขาว นะครับสำหรับผมทรงนักเรียนนะครับ ต่อไปก็เป็นท่าปาดบนนะครับซึ่งเราจะจับหวีในลักษณะนี้นะครับสามนิ้วต้องสามารถค้ำได้นะครับท่าปาดบนเราจะเริ่มจุดที่สูงที่สุดของศีรษะคือตรงบริเวณนี้นะครับ นิ้วที่เราค้ำก็เพื่อ เวลาที่เราไถปัตเตอร์เลียนน้ำหนักนะครับจะของปัตเตอร์เลียนจะต้องไม่กดทำให้หวียุบ ครับเราก็ไถซ้ำๆนะครับ ไถบริเวณส่วนที่สูงที่สุด แล้วก็ค้ำนะครับแล้วก็ ไถในระดับระนาบเดียวกัน ทุกครั้งนะครับเมื่อเราตัดด้านบนเสร็จนะครับเราก็จะ มายืนที่ด้านข้างนะครับเพื่อ ตักผมด้านหน้าขึ้นไปวัดระดับเดียวกับด้านบน ลักษณะนี้นะครับ งัดนะครับตักหวีลงไปลึกๆแล้วงัดขึ้นนะครับ เพื่อ ทำให้ด้านบนเรียบและความยาว ด้านหน้านะครับค่อยๆเพิ่มออกไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ต้องทำทั้งซ้ายและขวานะครับ การที่เรายืนด้านขวานะครับเราจะค้ำอยู่ด้านหลังลักษณะ นิ่งนะครับ อย่าให้หวียุบ อีกข้างครับนะ เราก็เปลี่ยนท่ายืนนะครับเราก็มาค้ำที่ด้านหน้า ตัดในระดับเดียวกัน ค้ำแล้วพยายามยกนะครับ หรือถ้าคน เคยชินนะครับไม่ค้ำก็ สามารถทำได้นะครับแต่ต้องไม่ยุบนะครับ นี่คือท่าปาดบนนะครับไม่ว่าจะยืนซ้ายยืนขวา ยืนด้านหลังนะครับ ต้องทำให้ผมอยู่ เรียบนะครับอยู่ในระนาบเดียวกัน ท่าต่อไปครับก็เป็นท่าตั้งเหลี่ยมนะครับตั้งเหลี่ยมก็คือ เราต้องวางหวี นะครับ ให้อยู่ในลักษณะ สันหวีแนบกับ ส่วนโค้งของศีรษะ และปลายซี่หวี ชี้ตรงขึ้นด้านบนนะครับเราถึงเรียกว่าท่าตั้งเหลี่ยมเพราะถ้าเราตัดทั้งสองข้างนะครับต้องการให้ทั้งสองข้างดู ตั้งตรงขึ้นไปนะครับเราก็จะมาเริ่มตัดกันที่ด้านข้างนะครับจับหวีลักษณะเดิมนะครับ นะครับ สันหวีแนบ ปลายซี่หวีตั้งตรงขึ้น อัดสันหวีเบนปลายซี่หวีนะครับ หวีตั้งขึ้น นะครับสังเกตนิ้วโป้งมือนะครับ เพื่อปรับให้ตั้งเราก็ทำสองข้างครับ ท่าตั้งเหลี่ยมนะครับสังเกตว่า ปลายซี่หวีจะตั้งขึ้นด้านบน เมื่อได้แล้วนะครับเราก็จะมาทำที่ด้านหลัง เป็นการเชื่อมระหว่างซ้ายขวาเข้าหากัน
ดูมุมสูง
วนซ้ายวนขวานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราตั้งเหลี่ยมแล้ว ก็เป็นลบเหลี่ยม นะครับลบเหลี่ยมก็คือ เป็นการเอียงหวีนะครับ เมื่อกี้นี้ปาดบนวางลักษณะนี้นะครับ ตั้งเหลี่ยมวางลักษณะนี้ นะครับลบเหลี่ยมเป็นการวางหวีแนวเอียง เชื่อมระหว่างด้านบนและด้านล่าง ให้เกิดความโค้งมน ก็ยังค้ำเหมือนเดิมนะครับ ฝึกลักษณะนี้หวีต้องให้นิ่งครับอย่าให้ยุบนะครับนี่คือไถแล้วหวียุบนะครับ วนให้รอบเลยครับ อ่านี่คือท่าลบเหลี่ยมนะครับไถขาว ปาดบนตั้งเหลี่ยมลบเหลี่ยมนะครับ อ่ามีอีก ท่าหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราจะเรียกว่าสลบขวัญ ซ้อมท่าไว้ก่อนนะครับ ซ้อมท่าแบบนี้ไว้ก่อนเฉพาะ ช่วงด้านหลังส่วนโค้งของด้านหลังเท่านั้นนะครับ แล้วเราจะไปใช้งานจริงๆกันที่หน้างานนะครับ ท่านี้ก็ซ้อมไว้ก่อนนะครับเรียกว่าสลบขวัญ ครับเมื่อกี้นี้ก็ เป็นการสาธิตนะครับการฝึกตัด ฝึกลมนะครับหรือว่าทฤษฎีการฝึกตัดทรงนักเรียน ซึ่งอธิบายไป มีขั้นตอนไถขาวนะครับ ปาดบน ตั้งเหลี่ยมลบเหลี่ยมนะครับแต่สุดท้ายที่ยังไม่ได้พูดถึงคือ การเก็บรายละเอียดเมื่อเราฝึกปฏิบัติจริงหรือตัดหัวหุ่นจริง นะครับมันจะมีขั้นตอนสุดท้ายคือ เก็บรายละเอียดนะครับเราก็จะสำรวจดูสี่ขั้นตอนที่ผ่านมาที่เราทำไปเมื่อกี้นี้ นะครับตรงไหนยังไม่สวยงาม ไถขาวยังมีจุดด่างดำอยู่หรือไม่ นะครับปาดบนนะด้านบนเรียบดีไหมหรือยังมีความเอียงอยู่ อ่าหรือว่าตั้งเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมทั้งสองข้างตรงเท่ากันไหมหรือเอียงซ้ายเอียงขวา หรือลบเหลี่ยมกลมมนรับกันดีทั้งสองข้างไหมนะครับสิ่งนั้นคือข้อที่เราควรจะพิจารณา แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขณ จุดนั้นๆที่เกิดปัญหา นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจฝึกนะครับฝึกแล้วไม่ใช่ว่าครั้งเดียวนะครับ ความชำนาญความคล่องแคล่วเกิดจากการทำซ้ำๆนะครับฝึกกันได้แล้วครับ